สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ธีรทรการค้าครับ เกือบมาไม่ทันแล้วพี่น้องนะ มัวแต่ดูฟุตบอลครับ ก็เลยแวะมาดูตรงนี้ เขาปิดร้านกันแล้วครับ ก็อยากจะมาอัปเดตยอดขายให้ FC ได้ชม แล้วก็มาคุยกันครับวันนี้ มีอะไรคืบหน้าหรือเปล่า พนักงานขายเป็นใครวันนี้ครับ ใครรับหน้าที่การขายวันนี้ โอ้ มีสีดำอยู่ข้างในครับผม น่าจะผิดคิวเอานี้ เอานี่คนขายก็คือพนักงานครับ น้องนุ่นนุ่น แล้วก็น้องจ๊ะเอครับ วันนี้รับหน้าที่ดูแลร้านถูกดีของพวกเราครับ เพราะว่าจิ๊บจิ๊บครับกับโดนัทครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับผม ก็เลยให้น้องสองคนมาขายแทนเนาะ รับหน้าที่แทน จ๊ะเอกับนุ่นนุ่นครับ อันนี้คิดตังค์เรียบร้อยยัง จบแล้วใช่ไหม ขายดีไหมล่ะวันนี้
เรื่อย
ได้กี่พัน
7,000
โอ้โห พี่น้องตายแล้ว 7,000 บาทนี่ถือว่าไปช่วยยกน้าได้ไหม ยังเป็นสาวเป็นนาง ดูน้าแก่แล้ว
แม่
<laughs>
ไง เอาอะไรคะ
เออ เอาอะไรคะ
โอลีนลัง
เอาอันเดียวนะ อ๋อ
มรกตกับโอลีน
อ๋อ มีลูกค้าขายใหญ่ เฮ้ย ไม่ใช่ พูดผิดครับ ลูกค้าใจใหญ่ครับผม มาเลือกซื้อก่อนที่ร้านจะปิดครับ วันนี้พวกเราก็มาอัปเดตยอดขายครับ วันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถามพนักงานบอกว่าได้ 7,000 7,900 นี่ถือว่าน้อยมากๆ ครับ 7,900 นี่น้อยมากครับ 7,000 นี่คือว่าน้อยครับ
7,700
7,700 เนาะ ถือว่ายอดไม่แตะหมื่นมาหลายวันแล้วใช่ไหม ยอดแย่ครับ ทุกวันนี้ไม่แตะหมื่นมาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะลูกค้าไม่มีเงินแหละครับผมเนาะ อันนี้ฮะสิ่งสำคัญเลย คนไม่มีเงินครับ คนจะไม่มีจะกินแล้วครับ ชาวบ้านไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยครับ ถือว่าลำบากกันทุกคนครับนะฮะ ยอดขายก็เลยตกลงมาทุกๆ วัน ไม่ถึงหมื่นมาหลายวันแล้วนะ แต่ก็ยังสู้ครับนะ สู้ไม่ถอยหรอกครับผม แต่ก็มาเล่าให้ฟังว่าช่วงเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมเนี่ยฮะ ยอดไม่ค่อยดีเลยเนาะ ยอดถือว่ายอดไม่แตะหมื่นนะหลายวันนะฮะ ช่วงเดือนสิงหา ช่วงเดือนหน้าฝนครับ ยอดตกเยอะมากครับเนาะ เราก็จะบันทึกเนี่ยความทรงจำของเราไว้กับ YouTube ครับ จะได้รู้ครับว่าเดือนนี้วันที่นี้เราทำคลิปตอนนี้ยอดขายวันนี้เท่าไหร่ครับเนาะ บันทึกความทรงจำไปกับ YouTube เล่าเรื่องเล่าเหตุการณ์ของพวกเราให้ FC ให้เพื่อนๆได้ชมนะ ให้คนที่อยากรู้อยากติดตามพวกเราได้รู้ว่าวันนี้เราขายได้เท่าไหร่เนาะ เพราะหาเหตุอะไร ทำไมถึงขายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับเนาะ มาเล่ามาคุย ถ่ายร้านให้เห็น ถ่ายความสะอาด ให้ดูว่าร้านเราสะอาดไหม ประมาณไหนยังไงครับเนาะ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับ ทุกๆวันครับ อัปเดตให้เห็นครับ หน้าร้านประมาณนี้ ความสะอาดอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับเนาะ พวกเรามีพนักงานขาย ใครขายมั่งนะวันนี้ ใครรับหน้าที่ครับเนาะ หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ตื่นเต้น เหตุการณ์ที่พวกเราไม่รู้ หรือมีเจ้าหน้าที่มาอะไรมาอย่างเงี้ยฮะ เราจะได้มาช่วยกัน เราจะมามีอะไรมาเล่าสู่ FC พวกเราฟัง หรือท่านใดที่เข้ามาชมเนาะ เรื่องสาระนี่ไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับผม เพราะว่ามันเป็นร้านถูกดีร้านเดียวนะครับ ไม่รู้จะคุยอะไรวันหนึ่งวันหนึ่งเนาะ เราก็ไม่ได้สร้างคอนเทนต์หรืออะไรคุยกันเยอะเนาะ เราคุยเรื่องแบบทำคลิปมันแบบบ้านๆครับเนาะ คลิปที่ให้คนเข้ามาดูเนาะ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะ อยากเข้ามาชมคลิปพวกเรา อยากชมเข้ามาดูร้านขายของของพวกเราว่าสะอาดไหม พนักงานเราหน้าตาอย่างนี้ รู้จักทำความสะอาดไหมเนาะ ขยันไหม จัดของสวยไหม ประมาณนี้ครับเนาะ จะได้มาเล่าสู่กันฟังทุกๆวันครับ ที่จริงแล้วมันถือกล้องแล้วมันจะไม่คุยไม่ได้ครับเนาะ มันต้องคุย มันต้องพูด พูดเยอะซะด้วยครับ พูดน้อยไม่ได้ทีนี้ ต้องพูด ต้องคุย ต้องเจรจา จะยืนถ่ายเฉยๆก็ใช่ที่ว่างั้น <laughs> ใช่ไหมครับ คุณยุพวรรณ นะฮะ เจ้าของร้านครับ คุณยุพวรรณก็ไม่ค่อยได้ขายแล้วครับ ยุพวรรณก็ขายที่อื่น ก็มาปิดแต่ร้าน ช่วงเย็นเก็บตังค์เก็บอะไรครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ขายอะไรมากมายเนาะ มาช่วยมันดูแค่ลูกหลานเขาทำงานกันครับ ฮะ สินค้าที่ยังมีโปรเหมือนเดิมครับผมเนาะ สินค้าน้ำมันปาล์ม เฮ้ย ถูกลงอีกตัวนี่ โอ้ นี่ฮะ น้ำมันพืชครับ ลงอีกแล้วครับผม น้ำมันทับทิมครับ น้ำมันปาล์มครับ 55 บาทครับ ทำไมลงไปเรื่อยๆ แต่ก่อน 59 ใช่ไหม 57 ลงเหลือ 55 ครับ เป็นเพราะเหตุอะไร เหตุอะไรครับ ทำไมน้ำมันปาล์มถึงลงเอาลงเอาอย่างนี้ครับผม ลงทุกช็อต ลงทุกรอบที่ของมาครับ นี่ฮะ หรือต้องการยอดขาย เลยจัดโปรมาหนักขนาดนี้ครับผม ถือว่าหนักครับ 55 บาทเนี่ยถือว่าถูกแล้วนะฮะ น้ำมันปาล์มราคานี้ถูกมากครับผม ทับทิมครับ และก็ของไม่มีขาดด้วยครับ ของเต็มเปี้ยครับ ของเยอะครับผมเนาะ ช่วงนี้น้ำมันพืชไม่มีขาดครับ มีทุกตัว เนี่ย สินค้าราคาถูกๆ ทำโปรครับ สลับทำโปรกันครับเนี่ยฮะ น้ำมันพืชราคาถูกแล้วก็ไม่ขาดครับ ของไม่ขาดตลาดครับผมพี่น้อง น่าจะรอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่า บัตรสวัสดิการรัฐมาวันที่ 31 ครับ แล้ววันที่ 1 ครับผมเนาะ น่าจะขายดีวันนั้นครับ เพราะว่าพี่น้องชุมชนพวกเราก็จะมารูดกันครับ เนี่ย รูดสินค้าอุปโภคบริโภคครับ รูดน้ำมันปาล์ม รูดชูรส น้ำปลา ยาสระผม แฟซงแฟซ่า ว่ากันไปครับ เนี่ย แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังกันนะพี่น้องเนาะ นี่ฮะ วันนี้ก็จะปิดร้านแล้วครับ พนักงานก็ปิดร้านแล้ว อ้าว ไหน แล้วไปไหน เอาบอก นี่ฮะ ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลา ปิดไป คนละ ถึงเวลาเรียบร้อย พนักงานก็จะใช้ตะขอเกี่ยวประตูม้วนลงมาครับ ปิด นี่ฮะ หมดเวลาการขายครับ 2 ทุ่มกว่าๆ หน่อยๆ ก็ถือว่าปิดร้านเรียบร้อย เราเปิดร้านกี่โมงเนี่ย เราเปิดร้าน 6 โมงเช้าครับ วันนี้ถึงเวลาแล้ว ลูกๆ หลานก็ได้กลับไปพักผ่อนกันครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะ กับการทำคลิปทุกๆ วันครับ นำเสนอให้เพื่อน FC เพื่อนๆ เราได้ชมกัน ไม่อยากจะห่างหาย ไม่อยากจะไม่มีคลิปลงเนาะ อยากทำคลิปบรรยากาศของพวกเราให้เห็นทุกๆ วันเนาะ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง ได้อะไรกันบ้างครับ วันนี้ขายได้เยอะขนาดไหน เราไม่ได้แตะหมื่นมาหลายวันแล้วพี่น้องเนาะ สะกดคำว่าหมื่นไม่เจอทุกวันนี้ฮะ หาไม่เจอเลยคำว่าหมื่นครับ เจอแต่คำว่าละพันกันเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ